สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสวัสดียามค่ำคืนของวันที่ สิบแปด ครับมื้อนี้หลังจากเฮากลับไปบ้านเที่ยวสงกรานต์กลับมาก็มาเฮ็ดกับข้าวแลงคือเก่านะครับ พี่น้องมื้อนี้ เมนูมื้อนี้นะครับ เป็นเมนู แกงปลาค่อนะครับ แกงแบบบ้านๆนะพี่น้องแกงลาวนะครับ นี่ครับปลาค่อตาบอดตัวนึงเด้อพี่น้อง นี่ครับ แกงแล้ว นะครับ เดือดบัวบัวบัวเลยนะพี่น้องแล้วผมจะขออนุญาตชิมให้พี่น้องบ้านเฮาได้เห็นนะว่า มันสิแซ่บพอนะครับ เพราะว่า เราทำแบบเร่งรีบนะครับ ก็เลย ไม่ได้ ถ่ายทำวิธีขั้นตอนในการ อันนี้ให้ดูนะครับ ก็ จะเอาบรรยากาศ ตอนซิมฝากพี่ฝากน้องเฮากันแล้วกันนะครับเนาะ อืม เดี๋ยวบัวบัวนะพี่น้องเด้อ ขออนุญาตชิมปลา แกงปลาค่อนะครับ แกงลาวนะครับ ใส่น้ำน้อยๆเอาเจาะนะครับพี่น้องเนาะ ใส่ผักอีตู หัวหอมกระเทียมไปแล้วพี่น้องบ้านเฮาเบิ่งพี่ครับ ขออนุญาตชิมเลย โอ้พี่น้องเลยหอมแซ่บ กึ่งหัวดังทวนๆเลยพี่น้องเลย บ่ต้องบ่ต้องสืบพี่น้องบ่ต้องบรรยายเลยว่าแซ่บบ่แซ่บนะครับมันก็คือสุดยอดอาหารอีสานบ้านเฮานี่ล่ะครับ นี่ครับ ต่อไปก็ แล้วแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยบัดนี้ นี่ครับเบิ่งบรรยากาศฝากพี่ฝากน้องเฮาเนาะครับเนาะ หุงข้าวเจ้าไว้เด้อพี่น้องนี่ข้าว ข้าวหอมมะลิบ้านเฮาคือเก่านะครับ นี่ฮ้อนๆนะครับ กินผู้เดียวคือเก่านะครับกับต้มปลาค่อตาบอดตัวนึงนะครับ พี่น้อง ผมขออนุญาตรีไฟเด้อพี่น้องเด้อฟืบ รีไฟเรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วก็ถอดปลั๊กนะครับจึ๊ก นะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ อาหารเย็นคืนนี้นะครับ ค่ำคืนนี้นะครับ เป็นต้ม ปลาค่อนะครับต้มลาวบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อครับข้าวเจ้าหอมมะลิฮ้อนๆคือเก่านะครับ บ่ได้เฮ็ดคลิปกินให้พี่น้องเฮาเห็นนะครับถ่ายเอาบรรยากาศให้พี่น้องเฮาได้เห็นซื่อๆนะครับ นั่นนะครับ เป็นบรรยากาศบ้านๆนะครับเฮ็ดกับข้าวกินเองนะครับ ป้าก็ไปหามาได้นั่นล่ะครับ ไปหาหว่านแหมาได้นะครับ มื้อนี้ก็ขออนุญาตนะครับ จบคลิปสั้นๆ ไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ ขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุผู้สุคนนะครับ ที่เขามารับชมนะ มาส่งกำลังใจกดสติกเกอร์ให้มาคอมเมนต์ในคลิปให้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีอยู่ดีมีแฮงครับผม